อ่ายินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น ร้อยแปดไม้มงคลข้างบ้านสร้างรายได้นะคะสำหรับผู้ที่ ปลูกเพื่อความสุข ปลูกเพื่อเสริมอาชีพ ปลูกเพื่อสร้างรายได้นะคะ ก็จะ เพื่อนๆของเราก็จะ มี แยกออกไปนะคะ บางคนก็ปลูกเอาไว้ข้างบ้านเพื่อสร้างความสุข สร้างบรรยากาศที่ดีนะคะ เสริมความสุขให้กับเรา แต่บางท่านนะคะ ก็อยากจะเสริมอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้จากไม้มงคลนะคะ ครูก็จะมาแนะนำสำหรับในวันนี้ก่อนจะไปเที่ยวสงกรานต์กันเนาะ ก็มารู้จักไม้มงคลในชนิดนี้ ซึ่งก็อยู่ในตระกูลนางกวักนะคะ นางกวักก็จะมีกวักใบโพ ซึ่งครูก็ได้สอนไปนะคะ ในเรื่องของ นางกวัก ก็จะมีความเชื่อที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนางกวักนะคะ วันนี้มาดูกันกวักอีกแบบหนึ่งก็จะเป็น กวักกอบทรัพย์นะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมเหมือนกัน ซึ่งก็จะหายากกว่า นางกวักกวักใบโพนิดนึงนะคะ เดี๋ยวครูให้ดูว่า เป็นอย่างไรนะคะ ก็สำหรับกวักชนิดนี้กวักกอบทรัพย์นะคะ ก็ลักษณะใบก็จะแตกต่างกับกวักใบโพเล็กน้อยอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า กวัก ถ้าเป็นนางกวักนะคะ กวักใบโพ กวักก็อันนี้จะเป็นกวักที่เราเห็นโดยทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าความเป็นมงคล ก็จะมีนะคะ ก็จะ ในเรื่องของการค้าการขายนะคะ เราก็จะตั้งกวักชนิดนี้เอาไว้ที่ หน้าร้านค้านะคะ หรือจะเป็นหน้าบ้านก็จะเรียกโชคลาภ ในความเชื่อนะคะ ความเชื่อก็จะเรียกสิ่งดีๆ โชคลาภมาให้กับเรา อ่าก็ทีนี้มาดูในอีกแบบหนึ่งนะคะ อีกแบบนี้ อ่าตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะเรียกว่า นางกวักนะคะ เป็นกวักกอบทรัพย์อ่าดูลักษณะใบนะคะ ใบเขาจะ หยักด้านข้าง ใบห่อใบหยักขึ้นนะคะ นี่แหละ เขาเรียกว่ากวักกอบทรัพย์ ใบ ด้านข้าง เป็นริ้ว เป็นใบหยักแล้วลักษณะใบเขาจะห่อ จึงเป็นที่มาของกวักกอบทรัพย์นะคะ ลักษณะก้านใบ อ่าก็จะ ชูขึ้น กลมๆนะคะตัวนี้ก้านจะกลมกว่าตัวนางนางกวัก นะคะอันนี้เราเรียกว่ากวักกอบทรัพย์ก็จะ ไม่ค่อยมีทั่วๆไปนะคะส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นกวักตัวโน้นเป็น กวักใบโพนะคะส่วนตัวนี้ อ่านะคะ กวักชนิดนี้ก็สวยงามมากๆนะคะ ก็จะสำหรับใครที่อยากสะสมนะคะ อยากสะสมนางกวักกอบทรัพย์ก็ทักหาครูได้นะคะ ต้นที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะสำหรับมือใหม่ที่อยากจะ เรียนรู้ หรือใครที่อยากจะนำไปปลูกเพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ ลักษณะตรงนี้ครูก็บอกราคาไปพร้อมเลยนะคะผู้ที่จะสร้างอาชีพก็สามารถนำไปสะสมเอาไว้ได้นะคะสำหรับนางกวักชนิดนี้มีความสวยงามมากๆเขาชื่อกวักกอบทรัพย์นะคะ มีกันหรือยังคะสวัสดีค่ะท่านที่กำลังรับชมเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าก็มาคุยกันอีกแป๊บหนึ่งนะคะสำหรับ นางกวักชนิดนี้ นะคะมีมีหรือยังคะท่านที่กำลังรับชมก็เขาสามารถอยู่ในน้ำได้นะคะในน้ำ ท่วมเอาพอท่วมราก หาตุ่มนะคะตุ่มน้ำเล็กๆแล้วเอา นางกวักชนิดนี้ลงไปแช่น้ำได้เหมือนกันนะคะเขาสามารถอยู่ได้กวักใบโพก็เหมือนกันนางกวักใบโพก็สามารถอยู่ในน้ำนะคะใน น้ำ ท่วมรากพอท่วมท่วมรากเขาจะอยู่ได้ดีนะคะซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ก็เอาวัสดุ ล้างวัสดุออกก่อน แล้วเราก็นำไปแช่ลงในน้ำ ในตุ่มน้ำก็จะมีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะนักจัดสวนทั่วๆไปตามสวนที่มีความร่มรื่นบางครั้งเขาใช้ กวักชนิดนี้นะคะนำลงไปแช่ในโอ่งน้ำเล็กๆในตุ่มน้ำแล้วก็ตั้งประดับโดยทั่วๆไปตัวนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะมีคำถามไหมคะท่านที่กำลังรับชมนะคะเดี๋ยวครูไปย้อนดูคอมเมนต์นะคะบางครั้งมันไม่ขึ้นเพราะว่าใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนาะ ก็เดี๋ยวไปไล่ดูแล้วตอบคำถามให้นะคะวันนี้ก็ อ่านะคะอันนี้นะใครต้องการนะคะตัวนี้ก็อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะคะก็โทรหาทักหาครูได้ ถ้าจะเอาไปสะสมนะคะซึ่งมันมันไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยมีโดยทั่วๆไปนะคะอย่างร้านไม้มงคลเดินเข้าไปมันก็จะเป็น ไม้มงคลแบบอื่นๆแต่ว่าถ้าตัวนี้นะคะก็จะต้องเป็นร้านที่จำหน่ายพวกว่านนะคะว่านมงคลต่างๆก็จะมีตัวนี้ ปะปนอยู่นะคะ ซึ่งว่าน ในแต่ละร้านค้าบางครั้งก็จะเป็นผู้ที่สะสมว่านนะคะก็จะมีต้นนี้แต่ถ้าเป็นร้านทั่วๆไปบางครั้งเราไปเดินตามหามันไม่ค่อยเจอนะคะนอกจากว่าเป็นร้านว่านมงคลว่านมงคลก็บางครั้งก็จะ ขาดเหมือนกันก็จะไม่ค่อยมีเหมือนกันสวัสดีค่ะท่านที่กำลังรับชมเนาะ มีคำถามใดๆไหมวันนี้ก็ มาคุยกันเรื่อง ครูจะนำมาสอนเรื่อยๆนะคะสำหรับ เรื่องของร้อยแปดไม้มงคลข้างบ้านที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะคะอย่างต้นนี้ที่ครูหยิบมานะคะผู้ที่ซื้อไป ผู้ที่รับไปนะคะก็รับในราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแต่ผู้ที่จะสร้างอาชีพตรงนี้นะคะเมื่อรับไปแล้วอาจจะนำไปปลูกไปขยายพันธุ์ไปสร้างอาชีพตรงนี้นะคะก็สามารถทำได้นะคะก็เป็นหนึ่งในร้อยแปด ไม้มงคลที่จะมาสร้างรายได้ก็คือ นางกวักกอบทรัพย์นั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะ มาแนะนำนะคะส่วนในเรื่องของ คอนเทนต์อื่นๆก็รอติดตามนะคะว่าจะเป็นต้นไม้ชนิดไหนแบบไหนนะคะการดูแลตัวนี้ กวักกอบทรัพย์นะคะก็ถ้าปลูกในวัสดุปลูกปลูกในดินนะคะตัวนี้เขาก็ต้อง เป็นดินร่วนนะคะดินร่วนที่ ระบายน้ำดีนะคะก็จะ เวลาเราลดน้ำลงไปเนี่ยให้น้ำไหลลงก้นกระถางนะคะให้เป็นดินร่วน แสง ตัวนี้ชอบแสงแดดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แสงที่ต้องการอย่าเอาไปไว้ที่ร่มๆเกินไปนะคะ ที่ร่มๆเขาต้นเขาจะยืดไม่สวยนะคะและจะเกิดโรคได้ง่าย เรื่องแสงเรื่องดินเรื่องน้ำชอบน้ำนะคะก็รดน้ำวันละครั้งได้เลยตัวนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะกับ กวักกอบทรัพย์ หนึ่งในไม้มงคลข้างบ้านที่จะสร้างรายได้ได้นะคะ อ่า ลาไปก่อนแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ